สวัสดีครับผมวันนี้ขอพาทุกท่านมารับชม Toyota Yaris 1.2 entry ใหม่นะครับ คันนี้มา เป็นตัวสีแดงนะครับ เครื่องยนต์ขนาด 1,200 ซีซีประหยัดน้ำมันที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรครับผม ตัวรถเป็นสีแดงสดใสนะครับ ล้อยางเป็นล้อยางขนาด 15 นิ้วเป็นล้อกระทะนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้น 1.2 entry นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มที่โซน บริเวณด้านข้างซุ้มล้อหน้าก่อนนะครับ ล้อยาง 15 นิ้วครับถัดขึ้นมาครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้จะอยู่บริเวณแก้มซ้ายและแก้มขวานะครับ จะไม่ได้อยู่ตรงบริเวณ กระจกมองข้างนะครับผม แต่ถ้าเป็นรุ่นสูงขึ้นไปจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้เพียงแค่ นำไปลงล้อแม็กเพิ่มเติมก็สวยงามลงตัวแล้วครับ ราคาเริ่มต้นไม่สูงนะครับ 549,000 บาทครับ และมีสีให้เลือกเยอะมากครับ เส้นสายด้านข้างนะครับ โซนนี้ออกแบบมาลงตัวครับ ให้ความสปอร์ตดุดันครับ มาดูไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ ทั้งโคมนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นหลอดแบบราคาประหยัดนะครับ มาดูดีไซน์กระจังหน้านะครับ เป็นลายตารางนะครับ ก็ดีไซน์ลงตัวครับ เป็นสี piano black นะครับ ไม่ใช่พลาสติก ABS แบบเดิมนะครับ ตัวนี้นะฮะ สวยงามลงตัวครับ ส่วนด้านหน้าตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ ด้านข้างตัวโลโก้ครับ สวยงามครับ โคมไฟด้านซ้ายครับ เป็นหลอดแบบ multi reflector นะครับ ไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ ที่ศูนย์เรามี ให้บริการนะครับ ตัวนี้ชิ้นงานจากศูนย์โตโยต้านะครับ จะมีการรับประกันตัวชิ้นงานให้ด้วยนะครับ 3 ปีแสนโลนะครับ ล้อยางครับผม 15 นิ้วเช่นกันครับ นี่ไฟเลี้ยวอีกข้างนึงอยู่ตรงนี้นะครับ สีแดงเส้นสายด้านข้างสวยงามครับผม มือจับเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับ กุญแจตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเช่นกันครับ ด้านหลังนะครับเรามาดูนะครับ โคมไฟด้านหลังเป็นแบบ multi reflector เหมือนกันนะครับ เป็นหลอดแบบหลอดไส้ธรรมดานะครับ ราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้ หลอดหลัก10 บาทนะครับกรณีที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ด้านล่างจะมีเจ้าตัวไฟทับทิมนะครับ เวลาที่รถคันหลังขับตามเรามานะครับ ก็จะเห็น ตัวรถเราได้ง่ายขึ้นทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถัดขึ้นมาโลโก้นะครับ พร้อมตัวปัดน้ำฝนด้านหลังก็มีให้นะครับ ตัวนี้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้นะครับ ตัวนี้ เวลาเราเบรกทำให้รถคันหลังเห็นเราชัดเจนมากขึ้นครับ เสาอากาศด้านบนนะครับ เป็นแบบหนวด เหมือนหางปลากระเบนนะครับ ตกแต่งด้วยเจ้าตัวสปอยเลอร์หลังนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ยื่นออกมานิดนึงครับ โคมไฟด้านท้ายใหญ่มากนะครับ เจ้าตัวถังน้ำมันนะครับ จุประมาณ 42 ลิตรนะครับ บวกกับความประหยัดน้ำมัน 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับทำให้รถคันนี้วิ่งได้ไกลมากต่อการเติมน้ำมัน 1 ครั้งนะครับ มาดูหลังคาบ้างนะครับ หลังคาออกแบบเป็นหลังคาคาตามารันนะครับ สังเกตดูว่าจะเป็นแบบ มีเส้นเว้าโค้งนูนเหมือนแอ่งท้องเรือเวลาที่เรือวิ่ง ผ่านน้ำนะครับ คือเขาจะไม่เรียบนะครับ การออกแบบแบบนี้ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วทำให้ มีความแข็งแรงมากขึ้นกว่าหลังคาแบบเรียบๆนะครับ นี่ฮะเขาจะโค้งนูนประมาณนี้นะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ มันจะไม่เรียบนะครับ โอเค สวยงามครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรพิเศษเพิ่มมากนะครับ เริ่มจากด้านท้ายก่อนนะครับ โอเค ที่นั่งด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็น วัสดุที่ใช้ผ้านะครับ เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ สีดำนะครับ เดินด้ายตรงกลางนะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้ สวยงามครับตรงนี้ครับ แล้วก็ข้อดีของเบาะผ้ากำมะหยี่ก็คือเวลาที่คุณลูกค้าจอดตากแดดไว้นะครับ แล้วขึ้นไปนั่งนะครับ ตัวเบาะนี้มันจะไม่อมความร้อนนะครับ แผงประตูด้านข้างตกแต่งด้วย วัสดุ ABS นะครับ ชนิดเหนียวนะครับ ออกแบบให้เป็นลายเหมือน หนังเนาะมีด้ายขึ้นตะเข็บสวยงามนะครับทำให้มีความหรูหรามากขึ้นนะครับ มือจับด้านในเป็นแบบโครเมียมนะครับ ตรงนี้นะครับ ระบบความปลอดภัยก็มีให้นะครับ คือมีที่เข็มขัดนิรภัยทั้งหมด3ตำแหน่งนะครับ มีตรงกลางด้วยครับ คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างด้านซ้ายนะครับ ด้านข้างด้านขวามีให้นะครับ ตรงนี้ ระบบความบันเทิงก็ลำโพง4ดอกนะครับ ทั้งตัวคู่หน้าแล้วก็คู่หลังครับ มาดูบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นไฮไลท์นะครับ รถ ที่จะทำให้เรารู้สึกว่ากว้างคือตรงบริเวณตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีอุโมงค์นะครับ เวลาเราข้ามจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะครับ ทำให้การนั่งตรงนี้มันรู้สึกว่ามันโล่งมากขึ้น เพราะว่าไม่มีอุโมงค์ตรงกลางบริเวณเท้าตรงนี้นะครับ ที่วางเท้าเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูตรงที่นั่งด้านหน้าบ้างนะครับ เบาะคู่หน้าก็เป็นแบบเบาะผ้าเช่นกันนะครับ โอเคเป็นเบาะผ้าเช่นกันนะครับตัวนี้ ผ้ากำมะหยี่นะครับอนาคตลูกค้าเอาไปหุ้มหนังได้นะครับก็มีความสวยงามเหมือนกันนะครับ ถ้ากรณีเราทำเพิ่มนะครับ แอร์นะครับแอร์เป็นแบบมือหมุนเหมือนเดิมนะครับสามารถ เปลี่ยนเจ้าตัวทิศทางลมได้2ทิศทางคือเป่าหน้าอย่างเดียวนะครับ หรือจะให้เป่าหน้าแล้วก็ ลมออกที่เท้าได้ด้วยนะครับ ตัว speed ก็แอร์ speed แอร์ก็มีนะครับตรงนี้1 2 3 4 1 2 3นะครับตรงนี้ เครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นเป็นแบบ CD MP3 นะครับเชื่อมต่อเจ้าตัวลำโพง เชื่อมต่อเจ้าตัวบลูทูธเสียงได้นะครับ ตรงนี้เนาะ พวงมาลัยใส่มัลติฟังก์ชันมาให้แล้วนะครับกรณีที่ลูกค้า ขับขี่เดินทางเนี่ยครับอยากควบคุมเสียงควบคุมการเล่นเพลงนะครับก็สามารถที่จะ ควบคุมผ่านเจ้าตัวพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงเลือกโหมดการเล่นเพลงว่าจะเป็น CD เปลี่ยนมาเป็นตัว USB Flash Drive หรือว่ากรณีบลูทูธเสียงก็ได้นะครับ ฝั่งด้านขวานะครับก็จะมีเจ้าตัว ปุ่มรับและวางสายโทรศัพท์ผ่านการเชื่อมสัญญาณบลูทูธนะครับตรงนี้ ทำให้การขับขี่ของเราปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวพวงมาลัยออกแบบมาเป็นแบบ3ก้านนะครับเป็นวัสดุยูรีเทนนะครับยังไม่ได้ หุ้มหนังนะครับแต่ว่ามีการออกแบบว่า เสมือนมีการหุ้มหนังเนาะทำให้แลดูมีความพิเศษหรูหรามากขึ้นนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับเป็นจอขาวดำนะครับเป็นแบบเรือนไมล์แบบเข็มนะครับไม่ใช่ดิจิตอลนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็มีมาตรวัดความเร็วรอบนะครับความเร็วรถยนต์นะฮะแล้วก็ตัวถังน้ำมันอยู่ด้านขวาสุดนะครับเป็นวงกลมนะฮะ แล้วก็ตัวสวิตช์ควบคุมตัวปัดน้ำฝนก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ทั้งปัดน้ำฝนหน้าและหลังนะครับ ควบคุมไฟก็อยู่โซนนี้นะครับตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับก็จะมีเรื่องของแสงสว่างไฟหน้าอย่างเดียวนะครับ สวิตช์ควบคุมกระจกครับเราจะเห็นนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่บริเวณโซนเดียวกันเลยนะครับทั้ง กระจกคู่หน้าคู่หลังนะครับแล้วก็บานกระจกด้านขวาฝั่งคนขับนะครับเป็นแบบออโต้ มาพร้อมระบบป้องกันการหนีบด้วยนะครับ ตัวปรับเลนกระจกอยู่ตรงนี้นะครับปรับเลนกระจกซ้ายขวานะครับกระจกมองข้างนะครับ ก็ปรับได้ง่ายตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูระบบความพิเศษอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ นี่เลยฮะ ระบบ Auto Start Stop นะครับตัวนี้เรามีให้นะครับกรณีที่ลูกค้าใช้ ก็มันทำงานออโต้นะครับแต่กรณีไม่อยากใช้ก็กดปุ่ม A นะครับตัวนี้ A off นะครับเพื่อปิดระบบได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะ ด้านในนะครับ อันนี้เป็นเบรกกับตัว คันเร่งนะครับ มาดูในเรื่องของเกียร์บ้างนะครับ เกียร์เป็นแบบเกียร์ CVT นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เราไม่ได้จับ speed เนาะ มันจะมีในเรื่องของ เกียร์ parking brake เกียร์จอดนะครับ เกียร์ R เกียร์ถอยนะครับ N ก็ว่างนะครับ โหมดกันค่ะมีเกียร์ D เกียร์ S แล้วก็เจ้าตัวเกียร์ B นะครับ ก็ตัวนี้ฮะ D ก็ขับปกติ S ก็เหมือน sport mode นะครับ อัตราเร่งจะมามากขึ้นนะครับ ส่วนเกียร์ B เป็นเกียร์ต่ำใช้ในการขึ้นลงเขานะครับทำให้การขับขี่ในการขึ้นลงเขาปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เนาะตรงนี้ ดีไซน์ด้านในก็สวยงามนะครับ ทีนี้ความสะดวกสบายนะครับ ก็คือที่วางแก้วให้เยอะมากนะครับ ตรงนี้มี2ตำแหน่งนะครับ ฝั่งประตูก็มีอีก1ตำแหน่งนะครับ ที่วางแก้วเยอะมากนะครับ คือสามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้เยอะนะครับ ฝั่งด้านขวาโทษนะครับ ก็มีที่วางแก้วเช่นกันนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับบริเวณข้างประตูนะครับ ก็ถือว่าครบครันครับ ทีนี้ความพิเศษของตัวรถคันนี้นะครับ ก็คือมาพร้อมถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งเลยนะครับ ทั้งบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับ ฝั่งซ้ายครับบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งขวานะครับ บริเวณพวงมาลัยนะครับ มีให้1ตำแหน่งโทษนะครับ บริเวณหัวเข่าเรามีให้อีก1ตำแหน่งนะครับ โซนนี้ เป็นเจ้าตัวถุงลมเช่นกันนะครับ ไว้ save หัวเข่าของคนขับกรณีที่เกิดเหตุขึ้นนะครับ ระหว่างการเดินทางนะครับ แล้วก็มีฝั่งขวาครับ ตรงนี้นะฮะ ข้างเบาะตรงนี้นะครับ เนาะ1ตำแหน่งนะครับ ฝั่งซ้ายอีก1ตำแหน่งนะครับ ข้างเบาะผู้โดยสารฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับ อีก1ตำแหน่งอยู่โซนบริเวณนี้นะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวบริเวณม่านนะครับ เหนือศีรษะของเรานะครับ เป็นม่านนะครับ อยู่เหนือศีรษะของเราบริเวณนี้ฮะเนี่ยเจนสัญลักษณ์ เจ้าตัว SRS Airbag นะครับโอเคไม่ค่อยชัดฮะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นม่านยาวนะครับ จากด้านหน้านะครับจรดด้านหลังเลยนะครับ ตัวนี้มีมือจับให้ด้วยนะครับ มือจับให้ทั้งหมดนะครับ4ตำแหน่งเลยนะครับเนี่ยฮะ ทางด้านซ้ายด้านขวานะครับ ทั้งเบาะคู่หน้าแล้วคู่หลังครับ นี่ตรงนี้เราจะเห็นชัดนะครับ ว่าเป็นสัญลักษณ์ถุงลมนะครับ เนี่ยฮะ เป็นม่านนะครับ คล้ายๆหมอนข้างครับยาวนะครับ จากหน้ามาถึงด้านหลังนี่เลยนะครับทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ไฟในห้องโดยสารก็มีให้ครับตรงนี้ โอเค ด้านในออกแบบโทนสีดำนะครับทำให้มีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับทีนี้เจ้าตัวพื้นที่ตรงนี้นะครับ มีกล่องเก็บของให้ด้วยนะครับ แม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นก็จะมีบล็อก กล่องเก็บของให้นะครับ ซึ่งขนาดกำลังพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความจุ นี่ตัวสติกเกอร์แสดงราคานะครับ เป็น Eco Sticker นะครับ แสดงเรื่องของราคาตัวรถนะครับ ความประหยัดน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองต่างๆนะครับ ตัวนี้มีครบเลยนะครับ อัตราสิ้นเปลืองตัวนี้เคลมมาที่ 23.3 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะครับ เป็นสภาวะรวมนะครับ แต่ถ้าวิ่งนอกเมืองจะประหยัดกว่าวิ่งในเมืองนะครับ นี่ตรงนี้ เรามีการปล่อยค่าไอเสียน้อยมากครับ CO2 100 กรัมต่อกิโลเมตรนะครับ ตัวนี้จะมีค่าบอกอยู่นะครับ มาตรฐานความปลอดภัยก็มีให้ครบครับ ABS บวก ESC นะครับ ตัวนี้ ระบบเบรกอะเนาะ แล้วก็ผ่านมาตรฐานเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยครับ UNR 94 ครับ แล้วก็ UNR 13H UNR 95 ครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่มีความปลอดภัยระดับโลกนะครับ โอเค นี่มาดูเบาะ คู่หน้าเต็มๆนะครับ เบาะคู่หน้าเต็มๆก็ประมาณนี้นะครับ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ ที่วางเท้าสะดวกสบายนะครับ ปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ ตรงนี้ วัสดุเบาะสีดำเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาดูเจ้าโซนเครื่องยนต์บ้างนะครับว่ามีอะไรพิเศษบ้างครับ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ขนาด 1,200 ซีซีนะครับ 4 สูบแถวเรียงนะครับ ตัวนี้มีการ เปลี่ยนบล็อกเครื่องยนต์ใหม่นะครับ เป็น VVTiE นะครับ ให้ความแรงมากขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่ารุ่นแรกๆนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ การจัดวางเครื่องกำลังสวยงามนะครับ ไม่ค่อยแน่นมากนะครับ ทำให้การดูแลง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ แบตเตอรี่เป็นแบบน้ำเช่นเดิมนะครับ กล่องฟิวส์ต่างๆนะครับ พวกนี้เช็ดทำความสะอาดง่ายนะครับ กรองอากาศขนาดใหญ่นะครับทำให้การเผาไหม้ของเจ้าตัวเครื่องยนต์นี้คือสะอาดหมดจดมากขึ้นครับผม โอเค ก้านวัดน้ำมันเครื่องก็อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นก้านแบบเหล็กนะครับผมดึงให้ดู นี่เลยนะฮะ เป็นแบบเหล็กซึ่งใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ นี่ตรงนี้นะครับชัดเจนครับ ความพิเศษของตัวบล็อกเครื่องนี้นะครับ ก็คือมีอัตราเร่งใกล้เคียงกับเครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีแบบเหมือนพวกรถตระกูล Vios สมัยเก่านะครับ แต่ว่าให้ความประหยัดน้ำมันเทียบเท่าเจ้าตัวเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ว่าราคาเราเริ่มต้น 500,000 ต้นๆนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของได้ง่ายมากครับ แล้วอย่างหนึ่งคือพวกระบบ safety อื่นๆ คือเรามีมาให้ครบครับ ผมแจ้งไปแล้วเมื่อกี้ก็คือเรื่องของถุงลม 7 ตำแหน่งรอบคันนะครับ เป็นรถเล็กที่ให้ถุงลมเยอะมากนะครับ เทียบเท่า Altis Camry พวกนี้เลยครับ แล้วก็ระบบรักษา เสถียรภาพการขับขี่ตัว VSC TRC ตัวนี้มีมาให้ครบนะครับ ระบบเบรก ABS อะไรเงี้ยคือเป็นรถเล็กที่ให้ ระบบ safety และระบบควบคุมการขับแบบ จัดเต็มนะครับ ซึ่งในอดีตนะครับ ระบบพวกนี้จะอยู่ในรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ แต่มาในปัจจุบันนี้นะครับโตโยต้าจัดให้แล้วนะครับ เต็มๆนะครับ ในรถรุ่น Toyota Yaris 1.2 entry นี้นะครับ คันนี้บอกตรงๆนะครับ ลูกค้า เพียงแค่เอาไปเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ เป็นลายแต่งอะเนาะก็สวยงามลงตัวแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของไฟหน้าเนี่ยฮะสามารถที่จะตกแต่งเพิ่มได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์อะไรเงี้ยฮะ ซึ่งราคาณปัจจุบันนี้ก็คือมีให้เลือกหลากหลายนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ เนาะผมขอแนะนำครับคันนี้แนะนำเลยครับขับดีมากแล้วประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ รวมถึงความปลอดภัยให้มาเต็มๆนะครับ นี่แหละที่ผมเล่าให้ฟังว่าลงแค่ล้อแม็กก็จบแล้วครับ เพราะฉะนั้นแนะนำด้วยนะครับ Toyota Yaris 1.2 entry 549000 บาทนะครับ ถ้ามีโครงการรถใหม่ทักมาปรึกษาผมได้เลยนะครับ ยินดีดูแลทุกคนนะครับผม ไม่ซื้อไม่ว่านะครับ ทักมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนิดนึงนะครับ พอดียังไม่ได้ดูเจ้าตัว ที่เก็บสัมภาระท้ายนะครับ ว่ากว้างขนาดไหนนะครับ โอเค นี่เลยครับ พื้นที่เก็บสัมภาระท้ายค่อนข้างกว้างนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถวางของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เบาะด้านหลังเราสามารถพับได้นะครับ พับไปด้านหน้าครับ เดี๋ยวผมลองพับให้ดูนะครับตำแหน่งการพับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ต้องกดลงนะครับ ซ้ายและขวานะครับต้องกดลงพร้อมกันโอเคครับที่เก็บสัมภาระท้ายนะครับ เมื่อเราพับเบาะราบลงไปแล้วนะครับทำให้พื้นที่ในการเก็บของนั้นกว้างขึ้นนะครับ ทำให้วางของนี่มีขนาดยาวได้อย่างสบายๆนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับจะมีชุดซ่อมบำรุงนะครับ อยู่ใต้รถเรานะครับ ซึ่งคุณผู้หญิงก็สามารถดูแลรถด้วยตัวเองได้นะครับ ด้านใต้นี้นะครับ ก็จะมีเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ชุดปะเติมลมยางอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้คือตัว เครื่องปะยางนะครับ ตัวนี้ โอเค ตัวนี้คือเจ้าตัวน้ำยาปะยางนะครับ นี่เลยนะครับ ซึ่งวิธีการใช้จะอยู่ในตัวเจ้าตัวเครื่องนี้เลยนะครับ ว่าใช้งานยังไงครับ มีแรงดันลมยางบอกนะครับ โดยที่คุณผู้หญิงไม่จำเป็นต้องถอดล้ออะไหล่เปลี่ยนแล้วนะครับ เมื่อล้อยางคุณรั่วนะครับ สามารถใช้เจ้าตัวชุดนี้ในการดูแลรถเบื้องต้นด้วยตัวเองได้เลยนะครับ เนาะตรงนี้ แล้วก็มีที่วางรองเท้านะครับ ตรงนี้ซึ่งมันปิดมิดชิดนะครับ วางรองเท้าได้ประมาณ3คู่ครับ1 2 3 ตรงนี้นะครับ คุณผู้หญิงน่าจะชอบนะครับ เพราะว่า จะได้เก็บรองเท้าได้เยอะๆนะครับ เพราะใช้หลากหลายงานตรงนี้ ที่ล็อก ที่นั่งเด็กก็มีนะครับ ตรงนี้นะครับ1คู่นะครับ ตรงนี้ซ้ายขวานะครับ เป็นมาตรฐานสากลนะครับ รถโตโยต้ามีทุกคันนะครับ โอเค นี่ฮะสวยงามครับ แนะนำจริงๆครับคันนี้ครับรถเล็กประหยัดน้ำมันแต่ว่าออปชั่นมาคุ้มๆครับ ถ้ามีโครงการก็ติดต่อได้เลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับ